สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แบบเค่งเค่งสตูดิโอทุกท่านครับอ่ะมื้อนี้อยู่ผู้เดียวโคโลครับทีมงานโบอยู่จากคนบัดนี้ผมก็เพิ่งเลิกงานพอดีครับ มื้อนี้ได้ ต้มปลานิลครับ ต้มส้มปลานิลแบบฮ้อนฮ้อนกับบรรยากาศ เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วครับ มื้อนี้บรรยากาศวัน วันเสาร์เออวันเสาร์มาครับมา หลังเลิกงานมาเบากำลังขึ้นเลยนะครับมา อืม ใส่ อืม บ้านเฮา เริ่มเข้ายามหนาวครับ หนูก็กำลังเริ่มมัน อืม เดี๋ยวมื้ออื่นสิ จัดเมนูแบบเค่งเค่งให้พี่น้องได้เบิ่งครับเอาหนูแบบแข็งๆเลยมื้ออื่น ต้มน้ำมันฮ้อนที่แรกว่าจะ จีเข่าท้าใคร บอดก็ไปไอ้ เฮ็ดเหล้าครับมื้อนะ ไปเฮ็ดเหล้าซอยคุณตา อืม ซิกกับบ่อยู่ ตากล้องก็ไปเฮ็ดงาน อืม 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 มื้ออื่นผมไม่หยุดงานครับเดี๋ยวสิได้จัด เมนูแบบเค่งๆให้พี่น้องเบิ่งอยู่ เป็นเมนูหนูได้มื้อหนูนะกำลังมันแฮง อืม อืม ซ่อนแบบเทอร์โบ แบบเค่งๆสตูดิโอ เดินทางแบบเป็นจิตจักลักษณะนี้ เดี๋ยว ประมาณปีนึงเต็มๆครับ ปีนึงแล้ว เดินทางมา เดินทางสร้างรอยยิ้ม เดินทางสร้างความสุขให้พี่น้องได้เบิ่งนั่นคือเจตนาครับ บางคอนเทนต์ บางคอนเทนต์หรือบางเมนู มีดราม่ามาแบบโอ้ยสนั่นหวั่นไหวครับในตลอดหนึ่งปีที่แล้ว เดี๋ยวผมจะได้ ถามทีมงานจัดทำคลิปว่า แต่ละคนประทับใจกับคลิปไหนที่สุด หรือตลอดเวลาที่ผ่านมาหนึ่งปี พี่น้องแฟนคลับของแบบเค่งๆสตูดิโอ มักคลิปไหนที่สุดครับ ลองว่ามาเบิ่ง น้ำมันร้อนครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงครับ ให้พี่น้อง ดูแลสุขภาพ เบิ่งแยงสุขภาพเจ้าของ ผมก็เป็นไข้ครับว่าเซา ซิกซิกก็เป็นไข้เอา เป็นไข้กันเกือบเบิดแก๊งมื้อนึง เรื่องแบบเทอร์โบคู่สินะ สูบน้ำ มื้ออื่นสิเป็นเมนูหนูครับ ถ้าพี่น้องอยากให้เฮ็ดเมนูหนูนี่อยากให้เฮ็ดเป็นเมนูหยัง ลองว่ามาเบิ่งครับ เดี๋ยวไปฟาร์มหนูนามื้ออื่น หลายคนเพิ่นก็ พี่น้องเพิ่นอยากมาเยี่ยมมายามนะ อยากมาเยี่ยมมายาม แบบเค่งๆนี่อยู่ทางไสแบบเค่งๆอยู่จังหวัดใด แบบเค่งๆสตูดิโออยู่อุดรธานีครับ อำเภอบ้านผือ ถ้าพี่น้องอยากมายามปีใหม่ก็ ยินดีครับ ที่จริงก็มีพี่น้องติดต่อมาประมาณ สองสามคนแล้วครับ ปีใหม่สิมายามเด้อ ยินดีครับ มาเข้าดาวกับแบบเค่งๆ อ่ะสำหรับมื้อนี้ ผิดพลาดที่ยังออกไปต้องขอโทษขออภัยหลายๆครับมื้อนี้เป็นเมนูจัดแบบเต็มจับแบบเค็งๆคือเก่าครับเมนูหนูแบบเค็งๆเลยมื้ออื่น ครับมื้อนี้ สุดยอดอีหลีครับ อืม อ่ะ สุดยอดแบบอย่าบอกไผกันเลยทีเดียว อืม อืม